สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา recap งาน Me and Thee After Party กันนะคะ เพิ่งจัดไปเร็วๆนี้เองค่ะ วันนี้ก็มากัน สอง คนเนาะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปเป็นเอ่อสองต่อ ยี่สิบ ค่ะ ปึ้ง นี่ feel รูปครอบครัวเวอร์ ดูดิ <laughs> เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับออกมาถ่ายกับ standee ข้างนอกค่ะ คนเยอะมาก ต่อคิวนานมากค่ะ จากนั้นก็ลงไปถ่ายรูปเล่นข้างล่างระหว่างรอ แล้วก็ได้เข้ามานั่งข้างในละ นี่ก็จะเป็นจุดที่นั่งที่เรานั่งนะคะ เห็นชัดกว่า
เริ่มจากซื้อของไหม
รอบที่แล้วหน่อยที่ขึ้นไปนั่ง stand ข้างหลังเลยค่ะและนี่ก็ถ่ายจากระยะคูณหนึ่งโดย
จะบ้า
สิบสอง
แค่ช่อดอกไม้เล็กๆสักช่อผมว่าแค่นี้เราก็ชอบ
Pro Max ของเรานั่นเองค่ะเอาละค่ะเรามาดูโชว์ในงานดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ผมวิลเลียมครับรับบทเป็นโรมครับ อันนี้ไม่ผิดแล้วนะ เมื่อวานสลับกัน สวัสดีครับผมเอสครับรับบทเป็นโมครับ
สวัสดีครับปอนครับรับบทเป็นคุณทีครับ
ภูวินนะครับผมรับบทเป็น เป็นสามีพี่เคียนครับ
อ๋อแบบเอาแก้มจุ่มกันเหรอ
พวกนี้นี่อันตรายจริง ๆ ทีมงานแบ็คเอาท์
ในวันที่เจ้าหมดค่ายังให้ฉันไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนใจ แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง ฉันที่ทำทุกความจริงของใจ ที่ผิดก็ยังรักไม่เข้าใจ ก็ยังคิดถึงเรื่อยไป ได้ยินเสียงหัวใจของเธอดีแค่ไหนเธอได้ยินเสียงหัวใจของฉันบ้างไหมเธอ ที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ ชอบชอบ
เหยีย
ย่ำหัวใจคนอื่นที่ไม่ใช่เอสนะสิ
คุณไม่ได้ได้เงินเดือนแล้วคุณโดนไล่ออกไปแล้ว ผมให้แทนไง
น้องเอสล่ะคะ คิดถึงอะไรบ้างนอกจากวิลเลียม
คือเราจะเรียนจบแล้ว
จ้ะ
ก็อยากให้โมไปอยู่ด้วย
อ่า
ใช่
ค่ะ รักเขาเหรอ
ก็รักนะ
ไปดูกันค่ะซีนนี้ค่ะ
ผมกำลังจะเรียนจบแล้วนะ ใกล้จะได้รู้แล้ว ว่าตัวอยู่ตรงไหนของซีกโลก อาจจะใกล้ หรือว่าอาจจะไกลมากๆไปด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โม
ผมเป็นคนของคุณที งานผมก็อยู่ที่นี่ ผมไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อให้เป็นมือขวาของคนอื่น
หยุดทำเหมือนชีวิตไม่ใช่ของตัวเองได้ปะ
ก็เพราะมันไม่ใช่ไงครับ หูแดงมาก
ก็ไปด้วยกันได้สาระอื่น แค่บอกก็พอ ว่ารู้สึกบ้างไหม
คราวหลังก็อย่าแซวแค่ผมนะดู
รู้สึกเหมือนกัน รู้สึกเราจากกัน
ที่เราชอบเล่นกัน
ค่ะ ที่เราชอบเล่นกัน ในซีนละครหรือว่าเราชอบเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วเวลาเราเจอกันเราก็เอามือไปผลักแล้วเราก็ ไปคุยเล่น
คิดยิ่งเหมือนว่าในหัวใจมีเธอเข้ามาอยู่กลาง หัวใจฉัน ที่ฉันยิ่งคิดยิ่งลืมเธอไป เธอกลับมาจิตใจทุกครั้ง ฉันไม่เหลือทางที่จะไป
ไม่เห็นจะน่ารักเลย ผมจะเลิกรักไม่ได้ที
ถ้ารอจนบัดนั้น ถ้ามัวละลา ละลายตาช้าสวยเข้าตาสวย
โอปะนั้นโอปะหนาวไอ้เปล่าแล้วเหนือคู่อาบน้ำท่าไหนกินข้าวกับอะไรทำไมสวยจัง
เองว่าอย่าไปคิดเกินเลย ระหว่างเราไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ แต่ยิ่งนานก็ยิ่งไม่ค่อยจะดีใจฉันนี้มันเริ่มไม่เหมือนเดิม เกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สัก ได้แต่เพ้อแต่ฝันลอยลอย ก็ลองชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัวโอ้เย่ เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติชอบชนเชื่อใจมากี่คน เคยรักบ้างไหม
บ่เคยอกหักสติสติสติ
ตั้งสติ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 
ตั้งสติ
ตั้งสติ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 
ตั้งสติ
กับเพื่อนทั้งหนึ่งสามสี่คนนะครับ ไม่รวมพวกมึงไง ใช่ก็ อ๋อ นี่แค่เพื่อนห้าคนเฉย
แล้วฝั่งนู้นใคร
อ๋อ
อ่า
จะบอกว่าไม่รวม ว้าว ไม่เคยเก็บอะไรอยู่เลยเนาะ
เก็บใจยังไม่อยู่เลย
เอาละค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานแล้วก็โชว์ที่เราชอบนะคะ ก็ดูเพลินละสิ ถ้าอยากดูแบบเต็มๆจริงๆ จินเปิดช่องติ่งไว้ช่องนึงนะคะ ชื่อ Good Love Cat ค่ะ ลองไปหาดูได้ <laughs> ก็ค่ะ สำหรับซีรีส์นะคะ Me and Thee ถ้าใครกำลังตามหาซีรีส์เบาสมอง เอ่อ คลายเครียดหลังจากเลิกงานเนี่ยก็ลองไปติดตามดูได้นะคะ มี สิบ ตอนเท่านั้นค่ะ ดูวันเดียวก็จบละ แล้วก็น่าจะมีภาคต่อนะคะ คิดว่า แล้วมารอติดตามภาคต่อไปกันนะคะ แล้วพบกันใหม่อีเวนต์หน้าค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ บาย